ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะหนังสือ Upload ห้า วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .ห้า นะครับ <coughs> มาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะครับก็บอกว่าให้นำคำเหล่านี้เติมลงไปในช่องว่างนะครับ คุณครูก็นำมาเติมให้แปลให้สดๆเลยนะครับ นั่นก็คือ the crop นะครับพืชพันธุ์นั้น were destroyed นะครับเป็น passive voice นะครับถูกทำลาย by the storm โดยพายุจบนะครับ ข้อ สอง I hate the fast pace นะครับ ฉันชอบการก้าวเดินที่รวดเร็วนะครับ fast pace of city life ของชีวิตในเมือง แปลเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้อที่สาม although ถึงแม้กระนั้นก็ตามนะครับ he had cancer ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโรคมะเร็งนะครับ he was able to lead a normal life แต่เขาสามารถที่จะดำเนินนะครับชีวิตได้อย่างเหมือนคนปกติทั่วไป เอมม่านะครับ I haven't seen you for ages. เอมม่าฉันไม่ได้เจอกับเธอมาเป็นเวลานานแล้วนะ age ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอายุนะครับ แต่ว่าแปลว่าเป็นเวลานาน We just hate getting stuck in traffic jam. พวกเรานั้น we just hate นะครับพวกเรารังเกียจเบื่อหน่ายเหลือเกินนะครับ ในการที่ติดอยู่นะครับนะกับจราจรที่ติดขัดนะครับ getting stuck นะครับนะถูกยึดครองถูกถูกติดถูกกักอยู่นะครับ She learns to build a fire เขาเรียนรู้ที่จะก่อกองไฟนะครับ while ในขณะที่ she was at the camp ที่หล่อนไปเข้าค่ายนะครับ She showed me how to tie knot เขาแสดงให้ฉันเห็นหรือว่าทำให้ฉันดูนะครับว่าวิธีผูกเงื่อนนะครับ tie knot อย่างไร There are sandy beaches for sunbathing นะครับ มีชายหาดที่มีทรายเยอะแยะนะครับนะ sandy ไว้สำหรับนอนอาบแดด He wears นะครับเขาสวมสวมใส่ baggy trousers กางเกงขาบานนะครับนะ not tight ones ซึ่งไม่ใช่เป็นกางเกงที่ฟิตนะครับ หรือกางเกงที่คับคับ Australians Aborigine นะครับ ชาว Aborigine ของออสเตรเลียได้ respected นะครับ ได้นับถือเชื่อเชื่อหรือนับถือนะครับใน nature ในธรรมชาติ because เพราะว่า it gave them food มันสามารถให้อาหารแก่พวกเขา คือสามารถเป็นอาหารแก่พวกเขาได้นะครับ ไปข้อที่ สอง ต่อครับ ข้อ สอง ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ by Julie Mayer นะครับ Julie Mayer ได้เขียนเรื่องครอบครัวตัวเองว่า My Happy Childhood นะครับ คือตอนสมัยเป็นเด็กนั้นฉันมีความสุขเหลือเกินนะครับ Childhood ชีวิตตอนเป็นเด็ก เขาเล่าว่านะครับ When I was five years old เมื่อฉันอายุ ห้า ขวบนั้น I live in a flat ฉันได้อาศัยอยู่ในแฟลตแห่งหนึ่ง with my mom นะครับ มีคุณแม่ มี Mary นะครับ <coughs> มี Mary นะครับ มี my dad อ่าคุณแม่ของฉันชื่อว่า Mary นะครับโทษทีครับ แล้วก็คุณพ่อของฉันนะครับที่ชื่อว่าเจมส์ and my older brothers แล้วก็พี่ชายอีกสองคนนะครับนะชื่อว่าทิมและชื่อว่าสกอต Our home บ้านของเรานั้น was quite big นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับ It had three bedroom นะครับ มีห้องนอนถึง สาม ห้อง two bathroom มีห้องอาบน้ำสองห้อง หรือห้องห้องน้ำนะครับ A living rooms มีห้องนั่งเล่นหนึ่งห้อง A kitchen นะครับ มีห้องครัวหนึ่งห้อง I used to play ฉันเคยนะครับ used to play เคย เล่น my dolls นะครับ ตุ๊กตาของฉัน all day ตลอดทั้งวันเลย เพราะเด็กห้าขวบเองนะ I also play และก็ฉันเล่นบอร์ดเกมนะครับ with my brother กับพี่ชาย ทั้งสอง I used to ฉันเคย wear สวมใส่ cute little dresses ชุดราตรี ขนาดเล็กที่น่ารัก My favorite one นะครับ สิ่งที่ฉันชอบที่สุด was คือ white with pink polar dot ก็คือตุ๊กตาตัวที่สีขาวแล้วก็ลายชมพูนะครับ I was very happy like a little girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิงที่ตัวน้อยๆที่มีความสุขเหลือเกิน ทีนี้มาตอบคำถามกันนะครับนะคำถามเขาถามว่า where did Julie live? Julie อาศัยอยู่ที่ไหนถามเป็น past simple นะครับ เราก็ตอบเป็น past simple She lived in a flat นะครับ เขาอาศัยอยู่ใน flat How many bedrooms did their flat have? แฟลตของเขานั้นมีห้องห้องนอนกี่ห้องนะครับ ก็ตอบว่า their flat had นะครับนะถาม past simple ก็ต้องตอบ past simple three bedroom นะครับเขาถามว่า Who did Julie live with? Julie อาศัยอยู่กับใครนะครับ She live นะครับ ต้องเติมเติม ed นะ with her moms นะครับ dad นะครับ เดี๋ยวคำว่าเจมส์ในที่นี้ก็คือคุณครูใส่ชื่อพ่อยังไม่ได้ใส่ชื่อแม่ ก็เดี๋ยวลบชื่อพ่อออกดีกว่านะครับนะ อยู่กับคุณแม่นะครับที่ชื่อแมรี่และก็คุณพ่อที่ชื่อเจมส์นะครับ ก็ไม่ได้ใส่ชื่อแม่ก็ไม่ต้องใส่ชื่อพ่อนะครับ แล้วก็ and two old brothers older brother นะครับ พี่ชายทั้งสองคน ซึ่งชื่อว่า แมทอะไรสักอย่างนะครับเมื่อกี้ นะครับหลักสกอต โอเคครับ ข้อที่ สี่ นะครับก็ถามว่า what did she used to do หล่อนเคยทำอะไรบ้าง ก็ตอบว่า she used to play with her dolls นะครับ หล่อนเล่นกับตุ๊กตาของหล่อน play board game with her brother นะครับ เล่นบอร์ดเกมกับพี่ชายนะครับ and wear cute dress นะครับ และก็สวมชุด dress ที่น่ารักน่ารักนะครับ ข้อที่ห้านะก็ถามว่า what did her favorite dress นะครับ ชุด dress ที่ ชื่นชอบของ ของหล่อนนั้น look like นะครับ ดูมีลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็ตอบว่า her favorite dress นะครับ ชุดที่น่ารัก ของเขานะครับของหล่อนนะครับ ก็คือชุดที่เป็นสีขาวแล้วก็มีลายชมพูนะครับ with pink polka dots นะครับ จบนะครับคุณครูไปเร็วเลยนะ เพราะว่าเหนื่อยนะคอแห้งแล้ว ข้อที่สามนะครับนะเขาบอกให้ฟังคลิปเสียงคุณครูไม่มีคลิปเสียงก็เอามาให้ดูเฉยๆนะครับนะ เพราะนักเรียนคงจะแปลออกนะครับนะคุณครูคิดว่าเป็นศัพท์ง่ายๆ ไปต่อข้อสี่เลยครับ ข้อ สี่ ก็บอก circle the correct item นะครับ ให้วงกลมนะครับคำศัพท์ที่ถูกต้องรายการที่ถูกต้องนะครับ item as a child ในขณะที่ฉันเป็นเด็กนั้นนะครับ he used to เขาเคยนะครับ the beach นะครับหลัง to นะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับ หลัง to ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ go เฉยๆ ก็แปลว่าในขณะที่ฉันเป็นเด็กฉันเคยไปเที่ยวชายหาดนะครับ ข้อสองข้อที่สองนะครับ they จุดจุด for ยู เอส เอ ในปีเมื่อไหร่ที่เป็นการบอก since นะครับ ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน ให้ใช้เป็น present perfect tense นะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ have left นะครับ นะที่เรียนมาว่า present perfect ใช้ในเหตุการณ์ใดบ้าง ข้อที่ สาม นะครับผม they fly to New York last week last week เป็นการบังคับบอกแล้วนะครับ เป็น time expression นะครับว่าเหตุการณ์ในอดีต ก็ต้องตอบเป็น past simple นะครับ ก็คือ did นะครับนะ did เขาได้บินไปก็คือได้ บินไปในที่นี้ก็คือได้ ได้นั่งเครื่องบินไปประเทศนิวยอร์กเออไป เมืองนิวยอร์กโทษทีครับนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับประเทศสหรัฐ ใช่หรือไม่นะเป็นประโยคคำถาม ข้อสี่ครับ this iron นะครับ is iron นะครับเตารีดนะครับเตารีดนี้นั้น ราคาแพงนะครับ การใช้ too กับ enough นะครับนะ too ใช้นำหน้าคำคุณศัพท์ ดังนั้นคำนี้ตอบ too นะครับ เพราะ expensive เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าเตารีดนี้นะครับ ราคาแพงมากเหลือเกินสำหรับฉัน ส่วน enough นะครับ ไว้หลังคำคุณศัพท์นะครับนะ แล้วก็ไว้หน้าคำนาม ส่วน too ไม่สามารถนำหน้าคำนามได้นะครับ ไปข้อ ห้า ต่อครับ There was นะครับ ตอบ a little milk นะครับ left แปลว่ามีนมเหลืออยู่นิดหน่อย milk นะครับ เป็นนามนับไม่ได้ให้ใช้กับ a little นะครับ ข้อครับ We don't have time to go shopping นี่นะครับนะ enough ใช้นำหน้าคำนามนะครับ time เป็นคำนามดังนั้นตอบ enough นะครับ แปลว่าเราไม่มีเวลามากพอนะครับ ในการที่จะไปช้อปปิ้งนะครับ ข้อ เจ็ด ครับ we uh, he was surprised with the result นะครับ surprise เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อไหร่เป็นคนนะครับนะให้ตอบ surprise ที่ลงท้ายด้วย ed นะครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งของเป็นสัตว์ ให้ตอบอคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing นะครับนักเรียนนะประโยคนี้แปลว่า he was surprised with the result นั้นเขาประหลาดใจกับผลลัพธ์เป็นอย่างยิ่งนะครับนะ ข้อ แปด ครับ he hasn't arrived yet นะครับ ข้อนี้เป็นเมื่อไหร่ที่มีตัวนี้นะครับ คุณครูบอกแล้วว่าให้ใช้เป็น present perfect นะครับ ก็คือตอบ hasn't arrived นะครับ ข้อที่ เก้า ครับ there were very berry left นะครับ คล้ายๆกับข้อ ห้า นะครับ แต่ข้อนี้เป็นนามที่นับได้นะครับหนาเติม s ก็ต้องตอบ a few นะครับ แปลว่ามีลูกเบอร์รี่เหลืออยู่บ้างนิดหน่อย ข้อ สิบ นะครับ she จุด in Rome since since นะครับนะ เป็นการบอกว่าตั้งแต่ก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับนะ ก็เลยให้ใช้ has been นะครับ ให้ใช้เป็น present perfect นะครับ โอเคครับผมไปต่อนะ นั่นก็คือให้ choose the correct response นะครับ ให้เลือกการโต้ตอบหรือการพูดคุยนะครับนะที่ถูกต้อง A นะครับถามว่า what do you think of this top? เสื้อท็อปนี้นะครับนะเธอมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ A I don't think so ฉันไม่คิดเช่นนั้นก็ B you look good คุณใส่แล้วดูดี ก็ตอบคุณใส่แล้วดูดีนะครับ ข้อ สอง ครับ A ถามว่า did he used to live in a town? เขาเคยอาศัยอยู่ในเมืองไหมก็ A yes he did ใช่เขาเคยอาศัยอยู่ข้อ สอง yes he used ใช่เขาเคย ต้องตอบ yes he did นะครับนะข้อ A ข้อ สามว่า how about this necklace นะครับสร้อยคอนี้เป็นอย่างไรบ้าง ก็ A it looks nice on you คุณใส่แล้วดูดีเหลือเกิน ข้อ B goodness โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ตอบข้อ A นะครับ ข้อ สี่ ครับ I want to return ticket to London นะครับ I want a return ticket to London ฉันต้องการที่จะซื้อตั๋วไปกลับกรุงลอนดอนนะครับ พนักงานขายบอกว่า enjoy your trip ขอให้เที่ยวสนุกนะ กับ here you are แปลว่านี่ตั๋วได้แล้วครับ ตอบว่านี่ตั๋วได้แล้วครับนะ Where were they นะครับ พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ข้อ A นะครับ they weren't พวกเขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ข้อสองอ่าพวกเขาไม่อยู่นะครับตัวทีครับ they weren't แปลว่าพวกเขาไม่อยู่ ข้อ B ครับ at the pool พวกเขาอยู่ที่สระว่ายน้ำตอบพวกเขาอยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ ไปต่อข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ในการไลฟ์สดวันนี้แหมน่าจะสองชั่วโมงกว่าก็แอบคอแห้งเลยนะครับ เพื่อนักเรียนครับผมนะคุณครูก็ตั้งใจทำ Write short article นะครับ ให้เขียนเรื่องสั้นนะครับ about เกี่ยวกับ your life ชีวิตของคุณนะครับ as a child ในขณะที่คุณเป็นเด็ก Write about ให้คุณเขียนเกี่ยวกับ the place สถานที่ you live ที่คุณอาศัยอยู่ activities นะครับ กิจกรรมที่คุณเคยทำ and clothes เสื้อผ้าที่คุณเคยใส่นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำศัพท์ ดังนั้นนะครับ เขียนได้อย่างนี้นะครับ When I was little เมื่อฉันตอนยังเด็กๆอยู่ตัวน้อยๆอยู่นะครับ I live in a small house ฉันอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ with my mom กับคุณคุณแม่ของฉัน ที่ชื่อว่าเบเต้นะครับ คุณพ่อของฉันที่ชื่อว่าจอห์น and my older brothers นะครับ พี่ชายของฉันหนึ่งคนชื่อว่าเซฟานเซเฟนนะครับ Our house had three bedroom นะครับ บ้านของเรานั้นมีห้องนอนสามห้องนะครับ A bathroom ห้องน้ำหนึ่งห้อง A living room นะครับ ห้องนั่งเล่นหนึ่งห้อง and a kitchen แล้วก็ห้องครัวอีกหนึ่งห้อง I used to play football นะครับ ฉันเคยเล่นฟุตบอลนะครับ with my brother กับพี่ชายของฉัน and our friends และเพื่อนๆของฉัน every day ทุกวัน We often went hiking เราจะไปปีนเขากันบ่อยๆนะครับ and camping และก็ตั้งแคมป์ in the mountains นะครับ as a family ในภูเขานะครับ ไปกันทั้งครอบครัว We had a great time together เราจะมีช่วงเวลาที่ดีๆ ด้วยกันเสมอนะครับ I used to wear shorts and t-shirt ฉันมักจะสวมอ่าฉันเคยนะครับแหมออกเป็นภาษาทองแดงเลยนะครับ สวมนะครับ ออกเป็นส้วมเลยเมื่อกี้คอแห้ง ฉันเคยนะครับ สวมนะครับ กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อยืดนะครับ But my favorite things was a hat my dad gave me แต่นะครับสิ่งที่โปรดปรานของฉันนะครับ นั่นก็คือหมวกนะครับ หมวกใบที่คุณพ่อซื้อให้นะครับนะ I used to wear it all the time ซึ่งฉันสวมหมวกนั้นตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งนอนหลับอ๋อคุณครูเสริมเข้าไปนะครับนะ ใครจะไปสวมหมวกตอนนอนหลับล่ะครับ เป็นนั้นว่าจบนะครับแหมวันนี้
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,